พระอัญญาโกณฑัญญะซึ่งตอนนั้นยังเป็นพราหมณ์เนี่ยเป็นพี่ใหญ่ ได้เข้ามากราบพระพุทธเจ้าก่อน แล้วก็ บอกให้น้องๆเข้ามาร่วมกันกราบรับฟังธรรมของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึงได้โปรดสอนว่า ทางสุดโต่งอันบรรพชิตไม่ควร เข้าไปยึดเกาะ ซึ่ง พระองค์ต้องการที่จะ สอนพราหมณ์ว่าการเอาร่างกายไปปฏิบัตินั้น ทรมานร่างกายนั้น นั่นมันไม่ใช่ทาง จะว่าไปแล้วเหมือนกับพระพุทธเจ้ากำลังบอกให้พวกเราว่าอย่าไป เอาร่างกายไปปฏิบัตินะ นี่มันไม่ใช่ทางแบบที่หนึ่ง แบบที่สองคือ กามสุขัลลิกานุโยคหมายความว่าการที่เราปรุงแต่งให้ค่ากับสิ่งถูกรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกาย อยากได้ความสุขสมใจนั่นแหละ เมื่อมันสุขสมใจเราก็มีความสุข แต่พอมันไม่ได้ดังที่เราคิดนั้นมันก็เกิดความทุกข์ มันจะเป็นอารมณ์ฝ่ายสุขหรือเป็นอารมณ์ฝ่ายทุกข์อันเกิดจากการที่เราให้ค่า สิ่งเหล่านี้เป็น กามคุณทั้งสิ้น มันเป็นการเล่นกับการปรุงแต่ง เมื่อจิต ของพวกเราเห็นโทษภัยแห่งทางสุดโต่งสองทางไม่ว่าจะเป็นการ เอาร่างกายไปปฏิบัติหรือการที่จิตไปอาศัยจิตตสังขารปรุงแต่งเสวยอารมณ์ฝ่ายสุข แล้วก็จมไปกับอารมณ์ฝ่ายทุกข์ อันเกิดจากความไม่สมใจ